คน
รักคน
คน
รักสัตว์
เพราะ
คนกับสัตว์มีค่าเท่ากัน ทุกชีวิตในโลกนี้ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องและคุ้มครองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น คนกับสุนัขหรือคนกับหมานี่ ก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะถูกปกป้องคุ้มครองให้ความรักความเมตตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
องค์การบริหารส่วนตำบลปากแคว รักคน รักสุนัขจรจัด
สวัสดีครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เข้ามาที่องค์การบริหารส่วนตำบล ปากแคว ของ อำเภอเมืองจังหวัด สุโขทัย เจอหมากัดกันยังไม่กัดนะฮะหมาก็เหม็นกัน <laughs> ที่นี่มีสุนัขนับร้อยชีวิตหรือว่าหมานะครับ เพราะว่า นายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลปากแควเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตา ก็ไปเก็บหมาเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นหมาจรจัด หมาพิการ หมาถูกทอดทิ้ง นะครับเอามาเลี้ยงไว้ ก็ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งรวมของ สุนัข หลากหลายประเภท ไว้ใจได้ป่ะเนี่ย นะครับ มาอยู่ที่นี่ท่านก็เลี้ยงไว้แล้วก็มีบางส่วนก็เอาอาหารมีคนภายนอกก็เอาอาหารมาให้ ก็ เป็นความรักความเมตตาที่คน มีต่อสัตว์ แล้วก็ตอนนี้พี่เขาบอกว่าน้ำมันท่วมทะเลหลวงใช่ไหมครับล้นทะเลหลวง ศูนย์เขาเรียกศูนย์อะไรนะฮะ
ศูนย์พักพิงหมาเนี่ยครับผม
ศูนย์พักพิงสุนัข
ครับผม
จรจัดนะครับที่นั่นก็เลยขนย้ายส่วนหนึ่งมาไว้ที่นี่
ครับผม ใช่ครับ
ก็ทำให้เยอะขึ้น ไอ้อย่างกรณีแบบ หมาพิการหรือหมาเป็นโรคหมาเป็นอะไรเงี้ย มีปศุสัตว์มาช่วยดูแลไหม
มีครับมีคนดูแลครับผมมีครับมีใช่ครับใช่ครับผมทำหมันแล้วก็
มีหมอมาฉีดยามาอะไรนะครับ
ฉีดยาพิษสุนัขบ้า
ครับครับ ฉีดยานะ
ครับผม
ก็ไม่ให้เป็นอันตราย
ครับ
ต่อคนทั่วไปคนมาติดต่อราชการนี่ บางคนอาจจะรังเกียจ ไม่ชอบ
จากกลางวันส่วนมากจะท่านถ้าวันธรรมดาจะขังไว้ครับผมตอนกลางวันครับผม
อ๋อ ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มาติดต่อราชการนะครับ
ครับครับครับผม ครับผม
อ๋อก็พอเสาร์อาทิตย์อาจจะปล่อยออกมา
ใช่ครับ
บนฟ้ามีอะไรนกอะไรนะ
นกปากห่างครับผม
นกปักหางนกปักหางนี่สมเด็จพระเทพ พระกนิษฐาธิราช
ให้อนุรักษ์ไว้ครับผม
อนุรักษ์ไว้
ครับผม
เอาไว้กินหอยกินศัตรูข้าวนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมจะอยู่ตามทุ่งนาตามอะไรเยอะครับ
โอ้ครับครับก็คนไม่ทำร้าย
ใช่ครับ
นี่คือความเมตตา
ใช่ครับ
ที่เรามีต่อสัตว์นะบนฟ้าก็มีนกปากห่าง แล้วก็บนภาคพื้นดิน นายกอบต.ท่านก็มีความรักความเมตตา ต่อสุนัขจรจัด แล้วทราบว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคนปัจจุบันนี้ท่านก็ มีความรักเมตตาสัตว์เหมือนกัน
ไม่ครับผมกำลังคือท่านขอที่ราชพัสดุไว้อยู่แล้วกำลังจะทำงบทำที่ใหม่คือที่เก่าน้ำมันท่วมมันต่ำ
โอ้ เอาให้ไปอยู่เป็นสัตว์เป็นส่วน
ใช่ครับผม
เป็นเรื่องดีครับ ที่ได้มีความรักที่นั่นก็จะมีความสุขไม่ว่าจะเป็นการรัก ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันรักต่อสัตว์ ที่เขาเกิดมาบางทีก็ไม่รู้อนาคตตัวเอง นะแต่เราเอาเข้ามาจัดเป็นหมวดหมู่ แล้วก็ดูแล ก็ทุกปีที่ผมมาทอดกฐินที่วัดบางคลองก็จะมาเยี่ยมมาชมสุนัขเหล่านี้นะฮะ ว่าเป็นอย่างไร
ครับ
ปีนี้ก็เช่นกัน ก็มาดูเขา แล้วกว่าเขาตัวใหม่ๆเขามากว่าจะเข้าพวกกันได้เนี่ยกัดเกิดกันบ้างไหมเนี่ย
ก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนมากจะมาใหม่จะขังไว้ก่อนครับ
มีบ้าง
มีกรงขังไว้แล้วก็ให้สักพักจริงๆแล้วค่อยปล่อย
สร้างความคุ้นชินกันก่อน
ครับผม
แต่นับวันมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะใช่ไหม
ก็มีออกไปด้วยครับเพราะว่าก็มีคนมารับไปหมาตัวเล็กก็มีคนมารับออกไปเรื่อยครับผม
อ๋อ เอาสักป้าบไหมครับ <laughs> ไม่เคยมันไม่เคยกัดคนมาติดต่อราชการนะ
ครับผม
ไว้ใจได้
ครับผม
แต่เราก็ต้องคอยดูอยู่บ้างนะ
ใช่ครับ แต่วันคือส่วนมากจะเดี๋ยวจะขังครับให้เก็บขังไว้ ปล่อยเฉพาะกลางคืน แต่เสาร์อาทิตย์นี่คือก็ ไม่มีคนมาติดต่องานก็คือเขาก็อยู่ได้อยู่
แล้วก็ประเภทว่าคนก็พบเจอสุนัขจรจัดสุนัขมีปัญหาเข้ามาให้ก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
มีทั้งรับเข้ารับออก
นี่ก็เห็นมีติดต่ออยู่เข้ามาอีกว่าจะมาให้อีกมีลูกหมากับหมาใหญ่มาอีกครับ
ก็นี่เป็น พ่อพระ ของสุนัขจรจัดสุนัขที่มีปัญหาทั้งหมดทั้งมวล ที่ท่านพบเจอไม่ว่าจะเป็นในเขตของ อบต.ปากแคว หรือว่าที่อื่นใดในจังหวัดสุโขทัยก็ตามนะครับ
ผมนายวิรศักดิ์แสงทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแคว ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับผม
เมื่อปีที่ผ่านมาก็มาปีนี้มันเพิ่มขึ้นไหมครับสุนัขจรจัด
โอ้โหต้องบอกว่าเพิ่มขึ้น2-3 เท่าตัวนะครับเราไม่ได้ผลิตขึ้นมาเองนะปรากฏว่า ช่วงนี้กลายเป็นว่าการช่วยเหลือเนี่ยเราช่วยเหลือแบบมุมกว้างเพราะว่า เป็นความโชคดีของสุโขทัยนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเนี่ยท่านนพฤทธิ์เนี่ย ท่านเมตตาน้องหมาคือเหมือนผมเลยนะครับผมเหมือนเขาดีกว่าอย่าว่าเหมือนผมเลยผมเหมือนเขาเนาะถือว่าได้เทวดาของน้องหมามาได้อยู่สุโขทัยท่านเคยเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่สุพรรณบุรีนะครับท่านก็ทำศูนย์พักพิงกับคุณกัญจนาศิลปอาชาแล้วท่านก็ย้ายมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่อุตรดิตถ์นะครับท่านก็ทำศูนย์พักพิงให้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพราะว่าปัญหาสุนัขจรจัดที่จังหวัดใกล้เคียงมันก็เยอะเนาะ แล้วเนี่ยท่านมาขึ้นเป็นผู้ว่าจังหวัดสุโขทัยก็กลายเป็นความโชคดีของนายกบางเลยนะเพราะปกติเนี่ยอย่างว่านะท่านเป็นภาระเนี่ยทุกตัวที่เห็นนั้นหนึ่งตัวเนี่ยทั้งตลอดชีวิตเราต้องดูแลเขาที่ท่านเห็นเนี่ยคือไม่ต่ำกว่า 200-300 300 ชีวิตอะเพราะว่าศูนย์พักพิงที่ทุ่งทะเลหลวงน้ำท่วม นายกก็ต้องไปขนเอาออกมา แล้วใครก็รู้ว่านายกบางอะทำตรงเนี้ย นะครับทำตรงนี้อบทอื่นๆก็ประสานมาตรงนั้น3ตัวตรงนี้4ตัวมีปัญหาการคลอดลูกในป่านะครับรบกวนชาวบ้านก็ไปเอาออกมา เนาะ ที่ท่านเห็นอันนี้คือก็ใช้งบส่วนตัวโดยจะทำผ้าป่าที่ยังไม่ได้ทำนะติดเงินเขาไว้นะครับแต่มันอยู่ในห่วงของการที่จะต้องมีเกี่ยวกับ การเลือกตั้งเนาะอันนี้อาจจะไม่ต้องออกก็ได้นะครับเพราะมันก็เลย อย่างทำผ้าป่าไม่ได้ท่านผู้ว่าท่านมาดูก็จะทำผ้าป่าแล้วก็ช่องนี้ก็จะต้องทำช่องใหญ่ๆเพื่อจะให้น้องหมาพวกนี้ถ้าเกิดว่าเวลาราชการเนี่ยให้เขาเข้าไปพักผ่อนไปนอนแล้ว 4-5 โมงเย็นพอเลิกงานก็ปล่อยเขาเป็นอิสระ เพราะว่าอนาคต องค์การมหาชนตำบลปากแควก็จะไปสร้างใหม่ที่ทุ่งทะเลหลวงนะครับปีหน้า ก็ตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์นะเพราะ ผมบอกนำเรียนเลยว่าเราเป็นนำร่องของอบท.นะครับคือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ของจังหวัดสุโขทัยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทำจริงนี่งบส่วนตัวทั้งนั้นนะครับท่านงบส่วนตัวอาจจะมีชมรมที่มาร่วมบริจาคแต่ก็ อย่างว่านะเศรษฐกิจอย่างนี้มันก็ไม่ ยากครับยากนะครับคือต้องเอาเข้ามาน่ะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าฉีดวัคซีน5โรคนะครับวัคซีน5โรค นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือทำหมันเนี่ยตัวนี้ทำหมันแล้วเนี่ยอย่างอันนี้แม่ดำทำหมันแล้วเคยมีลูกนะครับเราเอาลูกเข้ามาหาบ้านก็ได้บ้านในการแก้ปัญหาเราแก้ปัญหาครบวงจรเลยนะไม่ใช่ว่าอยู่จะเอามากองกันเต็มองค์การมหาชนตำบลปากแควไม่ใช่คือ1คลอดลูกใช่ไหมคลอดลูกอ้าวประสานมาเราก็ไปเอาลูกมาอันไหนเอาแม่มาได้ยิงยาสลบเอาแม่มาได้ก็เอาแม่มาทำหมันเอาลูกหาบ้านตัวที่อยู่พวกนี้คือพวกขี้เหร่นะครับพวกขี้เหร่ที่ติดมือพวกเรา จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เอาจริงๆเนี่ยเป็น 3,000 ไม่อยู่ครับ 3,000 ชีวิตเนาะตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะครับไม่อยู่อันนี้คือ เป็นพวกขี้เหร่นะครับพวกป่วยพวกแก่พวกตาบอดพวก มีปัญหานะครับ
นี่คือหมาจรจัดประมาณ300ชีวิตเฉพาะในเขตที่เราดูแลนะ
ใช่ครับท่าน
แต่ทีนี้ถ้าทั้งจังหวัดโอ้โหมันเป็นหมื่นๆมั้งเนี่ย
มีแต่คนประสานมา
อืม
บางเคสที่ผมช่วยเหลือได้ผมก็พยายามช่วยเหลือนะเพราะว่าเขาบอกจะเบื่อแล้วไปกัดไก่เขานะอย่างว่าเนาะถึงจะผิดกฎหมายแต่ก็หมาก็ไปกัดไก่เขาว่าไอเราก็ของเราก็เต็มมืออยู่แล้วก็ต้องวิ่งไปเอามาอีกอย่างเนี้ยอย่างเจ้าตัวเนี้ยเอาเข้ามาทั้งครอบครัวแม่เขาเป็นมะเร็งก็มาเสียชีวิตที่นี่พยายามรักษานะครับเนี่ยเขาจะติดผมมากเลยเขาจะรู้อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยแต่เก่าแต่ก่อนก็ขี้เลื้อนเต็มเลยเนี่ยกำลังรักษากันเห็บหมัด
อืม อืม
นะครับเรารักษาหมดแบบครบวงจร
เรียกว่าเราบริหารทั้งคนบริหารทั้งหมา
ใช่ครับใช่ครับ
รู้ใจหมา
รู้ใจหมาแน่นอน
<laughs> เนาะหมาเจ็บหมาป่วยหมาอารมณ์ดี
ครับ ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมฮะหมามีปัญหาแก้ให้หมด
หมามีปัญหา ผมอยากเจออย่างเงี้ยอยากมีรัก30 บาทรักษาหมาทุกโรคได้ไหม
อืม
เพราะว่าค่ารักษาหมาแพงมากครับแพงกว่าคนผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าผมเคยป่วยปวดหัวเป็นไข้ไปฉีดยาผมหมดไป400มีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหมาจรจัดแต่อนุบาลไว้ที่บ้านพักก็เอาไปผมมีตังค์ไป 4,400 บาทคุณหมอบอกว่าถ้าจะแอดมิดเอาไว้สัก 4,000 ก่อนปรากฏว่าผมกำลังหาหมออยู่จ่ายเงินไป400หมดตัวพอดีหมอโทรมาบอกว่า ท่านนายกคะที่ท่านเอามาเมื่อสักครู่ 4,000 บาทเนี่ย ค่าเอ็กซเรย์ค่าตรวจเลือดค่าเช็คตับไตไส้พุงหมด 4,000 พอดีเลยท่านจะต้องเอาเงินมาเพิ่มอีกถ้าจะ admit จะให้มันนอนโอ้โหขนาดเราเป็นคนน่ะเราหมด400หมา 4,000 นะชั่วโมงนั้นน่ะ
อืม
ต้องไปเพิ่มเงินอีก
ครับ
นะครับฝากหน่อย30 บาทรักษาทุกโรคให้น้องหมาได้ไหม
อืม
หรืออาจจะมีการช่วยเหลือที่มัน cover ที่มันดูแบบดูแลให้
อืม
ดีกว่านี้ระบบหมาเนาะอนาคตผมบอกเลยถ้าไม่มีพวกจิตอาสาอย่างพวกผมเนี่ย หมาแมวมีปัญหาแน่นะครับตัวหนึ่งออกลูกประมาณ10ชีวิต5 ถึง 10 ชีวิตทุก3 เดือนจะคลอดทีหนึ่ง
อืม
ท่านรู้ไหมว่ามันทวีคูณขนาดไหนถ้าหน่วยงานของรัฐหรือว่าผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องรู้สึกว่าดูแลปศุสัตว์เนี่ย
อืม ครับ
น่าจะเป็น หน่วยงานที่ดูแลมานี่ลูกหน่วยงานที่ดูแลก็น่าจะเป็น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับกรมปศุสัตว์
ดูแลกรมปศุสัตว์อยู่
ทีนี้จุดหนึ่งนะคือตอนเนี้ย กฎหมายมันเข้มงวดมากขึ้นคือหมาเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี้มันจะมีพวกทางแถบอีสานบ้างละนะ
ครับครับ
มาเอาหมาแลกคุแล้วก็ส่งเวียดนาม
โอ้โห
แต่เนื่องจากว่าตอนเนี้ย กฎหมายมันเข้มงวดไง
ใช่ครับ
พวกหมาแลกคุไม่มาจับหมาเพราะฉะนั้นหมาเลยเพิ่มขึ้นเป็นไปได้ไหม
ก็อาจจะมีส่วนเนาะโอ้แต่คิดถึงภาพผมเคยนะเมื่อก่อนเคยไป
อืม
ปุ๊บ
<laughs>
<laughs> เคยไปที่จังหวัดพิษณุโลกอ่ะ
มาเรีย อืม
ผมก็ไปขึ้นเขาไปอะไรเงี้ยไปพักเขาค้อในขณะขับรถไปก็เห็นรถอยู่คันหนึ่งนะมีหมาเต็มเลยแล้วเราเห็นกระมุงกระมังตอนนั้นเราก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากโทรศัพท์ไปสัญญาณก็ไม่มีจะโทรแจ้งความ
อืม อืม
นั่นแหละ แล้วก็แต่บางตัวมุดหัวออกมานอกกรงแล้วแบบหน้าตาน่ารักเรารู้เลยว่าน่าจะเอาไป
อืม
นะประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เขานิยมเนาะแล้วก็มีบางจังหวัดนะครับที่นิยมทานเป็นความเชื่อผิดๆว่า
ครับ อืม
ทานแล้วทำให้ แข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ระวังเสี่ยงโรคพิษสุนัขบ้านะเสียชีวิตได้นะครับเสียชีวิตได้ฉะนั้นเขาเป็นสัตว์เป็นเพื่อนเราเนาะไม่ควรที่จะ
ครับ
เอาเข้ามารับประทานเนาะ
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ดูสิ
นี่ก็เป็นความใจบุญ นะครับของนายกบัง
ครับ
นายกอบต.ปากแคว
อบต.ปากแควครับ
อืมที่อื่นอาจจะมีแบบนี้อีกไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> หรือหายาก
ผมไปประชุมผู้นำ
อืม
มาทั่วประเทศเนาะไม่มีครับที่ทำแบบผมจริงๆจังๆแบบนี้
อืมอืม
งบส่วนตัวนะผมไม่ได้ใช้งบหลวงด้วยนะ
อืม
ครับแล้วก็มีชมรมมาอาจจะมาช่วยบ้าง
อืม
ผมเป็นที่ปรึกษาชมรมเขาก็จะมีมาช่วยมาอะไรแต่ก็คือน้อยครับน้อย
แล้วพวกวัดดอก
วัดดอก
คุ้มครองสัตว์
ก็มีอย่างวัดดอกเนี่ยเพื่อนผม เป็นตำรวจอยู่ที่กรุงเทพแกก็มีประสานมาตอนช่วงน้ำท่วมก็เอาอาหารเม็ดอะไรมานะเพราะปากแควเราน้ำท่วมเนาะแต่เขาก็จะมีมาแล้วก็ตอนนี้
มาช่วยบ้างไหม อืม
น่าจะเป็นวัดดอกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ว่าประสานมาเรื่องการทำหมันแล้วก็เพื่อนผมก็จะพูดคุยกันเรื่องในการทำหมัน
อืม
ก็ เราอยากให้มีการทำหมันนะทำหมันเป็นการตัดวงจรที่ดีที่สุด
อืม
นะครับช่วยกันแล้วก็ฝากสำหรับคนที่ บางคืนติดป้ายว่าห้ามให้ข้าวหมาให้บางทีหมามันอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะไม่ไปไหนมันไม่ไปไหนครับเราอดข้าวแค่ชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งเนาะหน้ามืดแย่แล้วนะหมาเนี่ยมันอดข้าวดูสิเขามีความสุขมากเห็นไหมเนี่ยการ
ครับ
คืออย่างเงี้ยมีความสุข
อืม
นะครับไม่ต้องไปดิ้นรน กินอิ่มนอนอุ่น
แล้วอย่าง ครับแล้วอย่างของกรมปศุสัตว์นะเขาก็มีโครงการไปเกือบจะทุกจังหวัดแหละ
ครับ
ไปทำ
ครับ
ตัดวงจรโรคพิษสุนัขบ้านะฮะไปทำหมันรักษาโรคพวกนี้เขาประสานมาบ้างไหมในการของเรา
ครับ คืองี้นะครับเราเป็นนายกองค์การมหาชนตำบลปากแควเนาะเราก็มี connection กับจังหวัดเหมือนกันนะครับเราก็เอาประสานไปแล้วก็นานๆก็จะมีมาทีหนึ่งเพราะว่างบประมาณมันสูงเพราะว่าการวางยาเนี่ย
อืม
ตัวหนึ่งต้นทุนประมาณ 400-500 เลยนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าการวางยาเนี่ยถ้าสั่งยาโดยตรงนะครับตัว
โอ้ อืม
400-500 เลยต้นทุนนะครับ
โอ้ครับ
มันแพง นะครับเราถึงเข้าใจว่าอ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนไทยถามเหมือนกันว่าอยากทำหมันหมาแมวทำไมไม่เปิดการทำหมันนั่นนะพอได้คุยกับ ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้รู้เลยว่า สำหรับยาสำหรับ วางยาน้องหมามีราคาสูงครับมีราคาสูงต้องมีการตั้งงบ นะระดับรัฐบาลเลยอันนั้นฝากไปด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้ามองอนาคตต่อไปของสุนัขจรจัดในเขตที่เราเห็นเราไปเก็บมาอะไร
ครับผม
ต่างๆเราเนี่ยในเขตที่รับผิดชอบมันจะเป็นยังไงต่อไป
มันเหนื่อยใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านนี้ท่านอยากให้หลายๆอบต.เทศบาลนะครับมีศูนย์พักพิงแต่ก็ยังว่าแหละ เราก็เข้าใจนะสำหรับผู้นำด้วยกันนะนายกด้วยกันนั่งคุยกันบางคนเขามองว่ามันเป็นภาระ ถ้าถามผมมันก็เป็นภาระจริงผมเป็นภาระตลอดชีวิตจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับจะไปไหนไม่ได้จะไปอบรมไหนไกลๆหรือว่าจะเดินทางไปต่างประเทศแต่จะไปจริงมีภารกิจต้องไปผมทิ้งไม่ได้มันต้องดูแลเขาอ่ะมันเป็นภาระจริงก็เข้าใจเขานะนโยบายเขาก็เลยไม่เอากลายเป็นว่ามันก็ต้องกองสำหรับเรามันเข้ากระดูกดำละเข้าเส้นเลือดละในความเมตตาน้องหมาน้องแมวจรจัดเนี่ยเห็นไม่ได้เห็นรถชนเห็นอะไรอยู่ ข้างถนนอะไรก็ต้องอุ้มมานะครับเสียเงินเสียทองบางตัวแสนกว่าบาทผมก็ทำมาแล้วเนาะบางคนถามว่าทำแล้วได้อะไรทำไมไม่เลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรเลี้ยงพวกวัวยังได้ผลกำไรอันนั้นก็เลี้ยงเอาไปฆ่าผมไม่เอาครับผมเดินสายบุญเนาะนะครับ
ก็ นี่คือจิตใจในส่วนลึกๆนะครับของท่าน นายกบังนายกอบต.ปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ตลอดชีวิตของท่านนะครับที่ดำเนินการในการดูแลสุนัขจรจัดสุนัขเจ็บป่วยสุนัขประสบอุบัติเหตุ ให้สัตว์เหล่านี้นะครับได้มีชีวิต ในโลกนี้ ด้วยความสุข นี่คือท่านเข้าใจชีวิตของมันจะมีอีกสักกี่คนล่ะครับที่เข้าใจชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาร่วมโลกกับมนุษย์เรา และนี่คือความเมตตาอย่างสูงสุดนะครับที่มนุษย์เราสามารถมีให้ต่อชีวิตไม่ว่าเมตตาต่อคนด้วยกันเองเมตตาต่อสังคมประเทศชาติแล้วก็สัตว์ร่วมโลกที่เกิดมาแบบ ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองซึ่งถ้าทุกพื้นที่นะครับเราเป็นชาวพุทธทั่วประเทศไทยเนี่ย ให้ความรักให้ความเมตตา ต่อสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาร่วมกันเนี่ย สังคมนี้น่าจะมีความผาสุกมากกว่านี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับฝากด้วยครับผม
นะ
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง